บอสปลื้มดีอาร์ตเข้าฝัก-นูนเญซตอบโจทย์ใช้งาน รวมประเด็นหงส์ 3-0 บอร์นมัธสรุปข่าวลิเวอร์พูล 22 กันยายนกับโคตรแอ็คครับ สวัสดีครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับประเด็นร้อน ควันหลงจากเกมที่เราชนะบอร์นมัธ 3-0 นะครับบทสัมภาษณ์ประเด็นจากสื่อตัดเกรดนักเตะแล้วก็เรื่องอื่นๆที่น่าสนใจมาฝากแบบจัดเต็มเลยฮะขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับติ่งไทฝูนะครับ อาหารจีนพื้นบ้านนะร้านอาหารจีนพื้นบ้านเซี่ยงไฮ้เสฉวนกว่า 50 เมนู add ไลน์ก็ตามนี้เลยพิมพ์ภาษาอังกฤษครับ add ไลน์ติ่งไทฝูนะที่ขึ้นมาในภาพเมื่อสักครู่นี้แล้วก็อาหารมีกว่า 50 เมนูจากมณฑลต่างๆแล้วก็มี 6 สาขาทั่วกรุงเทพมหานครนะสนใจไปนั่งกินที่ร้านเลยก็ได้นะครับนี่ นะ6 สาขาก็ตามในภาพนี้เลยนะครับ ฝากด้วยนะเจ้าของร้านชื่อพี่อ่องนะฮะ ต้องดูว่าแกจะเข้าสาขาไหนนะในแต่ละวัน ฝากไปด้วยครับ ส่วนนี่ครับเพลินได้ทุกมิตินะครับ กับข้าวโพดอร่อยๆรูปแบบซอง Popcorn Major นั่นเองนะครับซองละ28 บาทนะครับ มีติดบ้านติดรถเอาไว้นะฮะในตอนดูหนังหรือทำกิจกรรมต่างๆนะก็อร่อยแน่นอน3รสชาตินะครับร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศจัดได้เลย มาก็ เริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ สรุปผลแบบสั้นๆเมื่อคืนนี้เราชนะบอร์นมัธ 3-0 นะดีอาร์ต2ลูกดีนูนเยสลูกหนึ่งนะคนจ่ายก็มีโกนาเต้เทรนต์แล้วก็โมซาร่านะก็ได้3แต้มไปไอรายละเอียดเกมผมขอไม่พูดถึงเพราะว่าพูดไว้ในไลฟ์สดหลังเกมเยอะแล้วไปดูในไลฟ์สดย้อนหลังได้นะครับสำหรับไลฟ์สดเมื่อคืนนี้แต่ว่าวันนี้เรามาเก็บตกประเด็นอื่นนะครับ เอาตารางคะแนนนิดนึงสรุปตอนนี้เรานำจ่าฝูง ชั่วคราวหรือจะใช้จ่าฝูงไปก่อนแล้วแต่ไม่ต้องดราม่าแต่ว่าที่แน่ๆค่ำคืนนี้เราน่าจะเสียจ่าฝูงเพราะว่าต่อให้ออกเสมอ หรือแมนซิตี้ชนะหรืออาร์เซนอลชนะก็ตามเราจะโดนไม่แมนซิตี้ก็อาร์เซนอลแซงไปแต่ตรงนั้นไม่สลักสำคัญสลักสำคัญว่ามันเพิ่ง5นัดเราแค่พยายามเก็บ3แต้มไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ไปลุ้นเบียดกันในตอนท้ายดีกว่านะครับอย่างน้อยเราก็กลับสู่เส้นทางชนะในลีก5นัดเราชนะ4ก็ไม่เลวนะครับ มากันที่ ประเด็นอื่นๆนะครับเอาเริ่มต้นกันที่ประเด็นจาก This is Anfield เหมือนเดิมนะครับเอา5ข้อที่เขาโน้ตมาให้แล้วเราลองมาคุยกันต่อกับ5ข้อที่เขาโน้ตว่าน่าสนใจจริงหรือไม่เรื่องแรกเลยครับดาร์วินนูนเยสนะครับ เอาดีอาร์ก่อนขออภัยจะได้ไล่ตามหัวข้อไปนะ ดีอาร์ is the star so far นะครับคือดีอาร์เนี่ยเป็น ถ้าพูดถึงแนวรุกเขาคือ star ในซีซั่นนี้เลย เพราะว่าเมื่อวานนี้หลังจากยิงได้2เท่ากับว่าตอนนี้เขากดไปแล้ว5จ่าย1ใน5เกมพรีเมียร์ลีกที่ลงเล่นซีซั่นนี้ เรียกได้ว่าเป็นปีที่เขาออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยม ปีที่แล้วอ่ะเพื่อนๆเชื่อไหมว่าในลีกอ่ะ เขายิงได้8ลูก ทั้งซีซั่นเลยลงต่อเนื่องทั้งซีซั่นเลยเมื่อว่าปีที่แล้วไม่แปลกที่เราจะบ่นมันไม่ผิดนะที่ปีที่แล้วเราจะบ่นว่าดีอาร์ตไม่คมดีอาร์ตมีส่วนร่วมกับประตูน้อยแต่ปีนี้แค่5นัดยิงไป5อีกแค่3ลูกก็คือเท่ากับปีที่แล้วแล้วอ่ะ ถือว่าปีนี้พัฒนาฟอร์มขึ้นมาเยอะมาก แล้วก็เล่นขนาดนี้นะ เล่นเรียกสัญญาแล้วครับ ดูทรงแล้วนะฮะ ยอดเยี่ยมครับสำหรับหลุยส์ ดิอาซ หัวข้อที่ 2 ก็บอกว่า Anfield Respond with Atmosphere นะฮะ ก็เป็น เกี่ยวกับ บรรยากาศ คือไอเกมกับฟอเรสต์เราบ่นๆกัน แล้วก็มันไม่ใช่แค่เราบ่นบ่นกันทั่วโลกนะฮะ ว่านี่บรรยากาศการเชียร์มันไม่ค่อยดี ฟอร์มก็ไม่ค่อยดี กองเชียร์ก็เงียบๆ แล้วพอมาก่อนเกมกับ จากเกมฟอเรสใช่ไหมแล้วมาถึงเกมนี้เกมกับบอร์นมัธอาร์เนอร์สล็อตพูดก่อนเกมว่าขอให้แฟนบอลช่วยกันเชียร์มากขึ้นหน่อย แล้ววันนี้ฟอร์มทีมดีด้วยดีขึ้นด้วย แล้วก็ แฟนบอลในสนามก็ดูจะเชียร์คึกคัก กว่าเดิมด้วย นะในบทวิเคราะห์เนี่ยในบทความเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ได้ถึงขั้นแบบ โอ้โห ดังลั่นเหมือนพวกเกม European Night แบบที่ปกตินะแอนฟิลด์ European Night มันจะเป็นเสียงเชียร์ที่ดังมาก แต่ว่าถือว่าดีกว่าเกมกับบอร์นมัธเยอะ แล้วก็ถือว่าพัฒนาขึ้นด้วยในเรื่องของบรรยากาศนะครับ แล้วก็ฟอร์มการเล่นของทีมด้วย อย่างที่ 3 ครับนูนเยสนะครับ อย่างที่ 3 นูนเยสเนี่ยเขา สร้างความประทับใจได้ในการออกสตาร์ตตัวจริงนัดแรกให้กับอาร์เนอร์สล็อตที่ผ่านมาเป็นสำรองเนาะวันนี้ก็มียิง 1 ประตูแล้วก็อาร์เนอร์สล็อตเลือกใช้ ตัวนูนเยสก่อน นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาฟังคำอธิบายของอาร์เนอร์สล็อตอีกทีหนึ่ง อันนี้เราเก็บจากสื่อไปก่อนนะ แล้วก็เกี่ยวกับมิดฟิลด์ ที่ groove 3 คนเล่นกันได้ดีนะ โดยเฉพาะโซโบเพื่อนๆอาจจะมองว่าเอ้ยยังจังหวะสุดท้ายติดๆขัดอันนั้นก็เรื่องจริง แต่ว่าถ้าเอาความแบบ ไหลลื่นความเข้าระบบทั้ง 3 คนถือว่าทั้งโซโบทั้งกาเฟนแบกก็ยอดเยี่ยมเนาะทั้งแม็คลิสเตอร์ก็สุดยอดมากเมื่อวานนี้ นะครับก็เขาก็ชมแดนกลางเอาหลักๆเลยนะ แล้วก็ เชื่อว่าวันพุธนี้ครับเกมคาราบาวครับรอบ 3ลิเวอร์พูลจะเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเตะที่แอนฟิลด์ด้วยเนี่ยเชื่อว่าจะมีการ rotation เพียบ เหล่าบรรดาสำรองจะได้ลงสนามกันเพียบครับ ดังนั้นรอติดตาม ในวัน นี่ครับวันพุธย้ำอีกทีหนึ่งนะวันพุธเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดส่วนเกมลีกสัปดาห์หน้าเป็นวันเสาร์ครับเจอกับวูฟแฮมตันทีนี้ไปเยือนบ้างแล้วนะครับเตะคู่ 5 ทุ่มครึ่งของวันเสาร์ อ่ะก็ว่ากันไปนะครับ โอเค ทีนี้มาดูกันที่เรื่องอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ นะเมื่อกี้พูดถึงนูนเยสเนาะขอนิดนึงเอาเรื่อง เมื่อวานนี้ก็เปิดให้ดูไปหน่อยแล้วล่ะว่าแบบ แกร้องไห้นะ passion มาเต็มเนี่ยฟุตบอลก็มันก็มีบางสิ่งบางครั้งฟุตบอลมันก็เป็นสิ่งสวยงามนะฮะ แบบมันเป็นเต็มไปด้วย passion อะน้ำตามันอาจจะไหลมาด้วยเหตุผลอะไรก็ตามที่ต่างกันออกไปแต่ว่า เราก็เข้าใจว่าเขาน่าจะกดดันอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกันสำหรับดาวินนะฮะเพราะว่าแฟนบอลก็วิจารณ์นะเวลาลงมายิงไม่ได้ก็วิจารณ์นะครับ โอเคทีนี้ Player Rating หรือว่าตัดเกรดนักเตะนะครับจากเว็บไซต์ This is Anfield เหมือนเดิมนะครับก็ มาดูกันหน่อยว่าเขาให้ใครกี่แต้มเพื่อนๆเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ลองแสดงความเห็นนะครับ This is Anfield ให้เคเลเฮอร์8ครับโอ้โหวันนี้ก็เซฟกระจายครับนี่ นะเซฟไป7คือผมพูดในไลฟ์ว่า4ผมไม่ได้ไปดูก่อนแต่ผมนับด้วยลูกตานะแต่หมายถึงว่า <laughs> ก็คือนับไม่ถี่ถ้วนนั่นแหละแต่ถ้านับทั้งลูกง่ายลูกยากรวมทั้งหมดอะเซฟไป7แต่ ลูกที่แบบว่าโอ้โหเมื่อวานนี้เราต้องรู้สึกว่าโคตรของโคตรเซฟก็คือลูกนี้แหละฮะ บอลมันกระดอนคานมาโดนเทนอาร์โนแล้วบอลเกือบจะเด้งเข้าแล้วปัดออกจากเส้นได้ นี่คือ ลูกที่ ใครหลายๆคนมองว่าโอ้โหนี่คือ super save จริงๆนะฮะ ส่วนเทนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โน7แต้มครับไหนพูดถึงเทนแล้วครับ เขาทำแอสซิสต์ด้วยเมื่อวานนี้นะ1ลูกในลูกที่แอสซิสต์ให้กับดีอาร์ในลูก2เท่ากับว่าเขาทำแอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว59ลูกเท่ากับโรเบิร์ตสัน2คนนี้คือผู้เล่นที่เป็นกองหลังนะครับที่ทำแอสซิสต์มากที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกครับ ร่วมกันอยู่ นะ stat ร่วมกันอยู่นะ2คนนี้แล้วก็ถ้านับแค่ในทีมลิเวอร์พูลเรา ในพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวเหมือนกันนะ59ของเทนเนี่ยก็เป็นรองแค่ซาร่าที่72ครั้งแอสซิสต์แล้วก็อันดับ1ยังคงเป็นของเจอราร์ดนะครับก็มาดูว่า คือถ้าเทนอยู่ยาวๆนะผมว่าเทรนต์มีโอกาสทำลายเจอราร์ดได้แบบอยู่จนแขวนอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าเทนเลือกไปมาดริดซะก่อนก็ไม่น่าทำลายเจอราร์ดได้นะ ส่วนซาร่าก็ไม่รู้ว่าเขาจะต่อสัญญาหรือเปล่าพวกนี้ก็ต้องรอดูทั้งนั้นแหละครับ ส่วนอันนี้อีกอันนึงก็คือถ้านับทุกรายการไม่ได้นับแค่ในพรีเมียร์ลีกเทรนต์มีส่วนร่วมกับประตูไปแล้วทั้งสิ้น100ประตูแบ่งเป็น81แอสซิสต์ในทุกรายการนะแล้วก็19ประตูครับในวัยเพียงแค่25ปี ยอดเยี่ยมครับ ส่วนมาดูคนอื่นบ้างนะฮะ โกนาเต้8ฟันได8ฟันไดเขาลูกพี่อยู่แล้วโกนาเต้มาดู stat ที่น่าสนใจหน่อยคือ1แอสซิสต์แต่มีส่วนร่วมกับประตูทั้ง มีส่วนกับการบิวอัพทุกลูกอ่ะ ลูก1แอสซิสต์ตรงๆลูก2โยนให้ ก็มีส่วนในการบิวจากข้างหลังก่อนที่บอลจะไปถึงซาร่าและซาร่าเล่นชิ่งกับเทรนต์อ่ะแล้วก็เทรนต์ไปจ่ายให้กับดีอาร์นะครับลูก3ก็มีส่วนในการโยนยาวขึ้นมาให้กับนูนเยสมงทำชิ่งกับซาร่าเห็นไหม อันนี้ก็คือความยอดเยี่ยมแล้วก็ผ่านบอลสำเร็จเนี่ย90 95 ครั้งเลยนะฮะ จาก110สัมผัสบอล124เนี่ยเป็นคนสัมผัสบอลเยอะมากเมื่อวานนี้มีส่วนกับบอลเยอะมากแล้วก็ผ่านบอลสำเร็จบอลโยนยาวถึง 62% 8 ครั้งด้วยกัน แล้วก็มีเคลียร์มี defensive action recovery duel การโยนลูกกลางอากาศเนี่ยก็เมื่อวานนี้สุดยอดเหมือนกัน4ครั้ง 100% เรียกว่ากำแพงเหล็กครับสำหรับอิบราฮิมาโกนาเต้นะฮะ นี่ ส่วน ไรอันกาเฟนแบกอ่ะคู่กลางอ่ะเราข้ามมาดูกลางมาอ่ะโรเบอร์สัน7แป๊บนึงนะแล้วมาดูแต้มสิกาเฟนแบก8แม็คลิเซอร์8โดมินิกโซบอสไลน์7นะครับอันนี้มิดฟิลด์ก็อันท่าหลักๆเลยกาเฟนแบกยังคงยอดเยี่ยมการนำบอลกลับมาครอบครองเกมรับก็ใช้ได้การผ่อนบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายการพลิกบอลการดวลตัวต่อตัวยอดเยี่ยมเช่นเดียวกับแม็กก้าครับที่โดดเด่นเลยคือ most tackle เมื่อวานที่ tackle แม่นมากแล้วก็การดวลคู่ตัวคู่ต่อสู้ก็ทำได้เยอะที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของทีมผ่านบอลสำเร็จ 93% นะครับ ก็มิดฟิลด์สุดยอดครับ มาดูซาร่าครับได้7นะอาจจะยิงไม่ได้บางคนอาจจะบอกว่าเมื่อวานนี้เล่นไม่ดีก็ผมว่า มันเล่นไม่ดีตรงในชนิดที่พื้นที่สุดท้ายแหละว่า ดูหวงบอลไปบ้างดูยิงไม่คมอะไรก็ว่ากันไป หรือไม่จ่ายเพื่อนบ้างอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าการมีส่วนร่วมกับเกมเยอะนะ ผมว่าเมื่อวานนี้การมีส่วนร่วมกับเกมก็เยอะแล้วก็หลุยส์ดีอาร์ตได้8ครับได้ Man of the Match ของสื่อนี้แล้วก็ดาวินได้7นะครับสำรองครับโจน7เมื่อวานนี้โจนลงมาใช้ได้เลยเคียซ่า6กักโป7นะ มาดู อาร์เนอร์สล็อตสัมภาษณ์แถลงก่อนหลังเกมกันบ้างนะครับว่าแกมีความรู้สึกยังไงบ้าง ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับนี่เลยนะครับหนังสือ The Boss เจอร์เก้นคล็อปนะครับจากเพจวิเคราะห์บอลจริงจังโดยพี่วิสรุตนั่นเองนะครับคือหลายๆคนที่เคยอ่านงานเขียนของ พี่วิสรุตเนี่ยพี่วิทย์เนี่ยคือจะรู้อยู่แล้วว่างานเขียนของแกแบบระดับท็อปอยู่แล้วนะฮะแล้วก็โอ้โหแฟนคลับแกเยอะมากๆส่วนใครที่สนใจนะบันทึก9ปีครับของเจอร์เก้นคล็อปความทรงจำต่างๆนานาโดยปลายปากกาของพี่วิสรุตเนี่ยสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะเล่มละ500 บาทรวมส่งนะครับนี่เลยแล้วก็ใน1แพ็กเกจที่สมมุติว่าเพื่อนๆซื้อไป1เล่มเนี่ยจะมีสุ่มได้ของที่ระลึกของแถมด้วยเช่นพวกอะไรนะ แม่เหล็กติดตู้เย็นอะไรแบบนี้ที่เป็นรูปเจอร์เก้นคล็อปหรือบางคนถ้าโชคดีอาจจะได้ลุ้นเสื้อแข่งด้วยนะครับมันจะเป็นรางวัลแจ็คพอตที่สุ่มเอานะครับซึ่งซื้อได้สั่งซื้อได้ถึงปลายเดือนนี้เท่านั้นย้ำปลายเดือนนี้เท่านั้นรีบไปสั่งซื้อเลยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ช่องทางการเข้าสั่งซื้อให้นะโอเคขอบคุณฝากไว้ด้วยนะก็ พูดถึงเกมเมื่อวานนี้ครับอาร์เนอร์สล็อตก็บอกว่าภาพรวมนะเขาบอกว่า มันมีช่วงเวลาที่ไอตอนเรายิงประตูได้3ลูกเนี่ยคือรัวๆเลย ภายใน12นาทีอ่ะ จากลูกแรกไปจนถึงลูก3อ่ะ12นาทียิงตุ้งตุ้งตุ้งเข้าเลย แต่ว่าเอาจริงภาพรวมครึ่งแรกอ่ะเราทำได้ดีมาก มีโอกาสหลายครั้งที่ควรจะเป็นประตูก่อนหน้าไอ้3ลูกนั้นด้วยแต่วันนี้ โอเคเราเจอกับบอร์นมัธพวกเขามาเปิดหน้าสู้กับเราครึ่งหลังพวกเขาก็เดินหน้าแลกกับเราด้วยสังเกตว่าบอร์นมัธเนี่ยสร้างโอกาสได้เยอะ แล้วก็มีเคเลเฮอร์เซฟด้วย บอร์นมัธสร้างโอกาสได้เยอะกว่าฟอเรสต์เพราะบอร์นมัธตั้งใจมาบุกไงส่วนเราเองก็มีโอกาส มากกว่าเกมกับฟอเรสต์เกมกับฟอเรสต์เราก็ สร้างโอกาสได้น้อยกว่าเกมนี้นะสุดท้ายผลลัพธ์ออกมาดีเราชนะได้ 3-0 นับจากนี้ ถ้านับจากเกมที่แพ้ฟอเรสต์มาจนมาถึงตอนนี้เราทำได้ดีขึ้นเยอะเลยจากเกมทั้งกับชนะมิลานแล้วก็เกมชนะบอร์นมัธนัดนี้นะครับ ฟอร์มของดีอาร์สนะครับ อาร์เนอร์พูดถึงฟอร์มของหลุยส์ดีอาร์สนะ ผมขอเปิดเป็นภาพนี้แล้วกันนะ แป๊บนึง เขาบอกว่าฟอร์มดีอาร์ตเนี่ยจังหวะจบสกอร์2ลูกของเขาสุดยอดมาก และสำคัญมากๆซึ่งนำพามาให้เรานำห่าง2ลูกสร้างความแตกต่างได้แต่ในแต่ละลูกเราคงต้องให้เครดิตคนที่มีส่วนร่วมกับการสร้างสรรค์หรือบิวขึ้นมาด้วยอย่างเช่นลูกแรกเขาก็บอกว่าโกนาเต้เป็นคน assist เราทุกคนเห็นแล้วโยนยาวแล้วก็ดีอาร์ตเอาบอลแล้วก็กระชากไปยิงใช่ไหม จากนั้น ลูก2เนี่ย เป็นเทรนต์กับซาร่าเล่นชิงกันก่อนที่จะเป็นเทรนต์จ่ายให้กับนูนเยสก่อนที่จะเป็นเทรนต์จ่ายให้กับดีอาร์ตดูลูกนี้ แล้วก็ผมจะให้เพื่อนๆดูนะเอาจริงคืออาร์เนอร์เขาพยายามจะแบบพูดว่า ตัวยิงตัวจบคมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีแต่เขาพยายามให้เครดิตคนที่ช่วยกันบิวอัพแล้วถ้าเราดูภาพนี้ให้ดีนะฮะเพื่อนๆเราเห็นว่าทุกคนมันมีส่วนร่วมอ่ะคนละเล็กคนละน้อยเพื่อนๆลองไปดูจังหวะลูก2นี้ได้นะผมชอบมากผมว่าสวยมากตั้งแต่โกนาเต้จ่ายบอลมาให้เทนชิ่งกับซาร่า ใช่ไหมแล้วเทนตัดเข้ามาตรงในแล้ว ทุกคนก็มีหน้าที่ของตัวเองนะนูนเยสดึงตัวประกบซาร่าดึงตัวประกบช่องขวานูนเยสดึงตัวประกบช่องใน โซโบ ที่เพื่อนๆที่มองว่าเขาพื้นที่สุดท้ายไม่ดีแต่เขาก็วิ่งดึงตัวประกบเข้ามาตรงกลางคนหนึ่งแล้วพอตอนเทนจ่ายก็ปล่อยลอดให้กับดีอาร์ตอีกและไหนจะมีล็อบโบที่เติมมาคอยรอลองซ้อนตรงบริเวณกรอบเขตโทษตรงนี้อีกลองไปดูให้ละเอียดนะฮะว่า มันคือการโต้แบบเป็นทีมเคลื่อนที่แบบเป็นทีมช่วยกันดึงตัวประกบแบบเป็นทีมไม่อย่างนั้นน่ะลูกนี้บอลมันคงไม่ไปถึงดีอาร์ตในพื้นที่สุดท้ายได้ นะครับมันก็คือฟุตบอลมันเล่นกันเป็นทีมครับเอาตามหลักแล้วนะอย่างที่อาร์เนอร์เขาก็พยายามจะย้ำในจุดนั้น พูดถึงฟอร์มของดาร์วินนูนเยสครับนะ อาร์เนอร์สล็อตบอกว่า นะ อาร์เนอร์สล็อตบอกว่า เดี๋ยวนะเขาบอกว่าสัญชาตญาณแรก เขาเล่าให้ฟังนะสัญชาตญาณแรกของผมเนี่ยตอนที่ นูนเยสเลือกยิงช็อตนั้นเนี่ย ผมคิดว่าเฮ้ย ทำไมรีบจังวะนูนเยสนี่ อาร์เนอร์สล็อตบอกว่าเอ๊ะทำไมดาวินมันรีบอย่างแบบ ตัดเข้ามาในอีกหน่อยก็ได้เพราะว่าจากช็อตนั้นเนี่ย ดาวินหักตัดเข้ามาข้างในเนี่ยคือกองหลังช้าไป step นึงนะมันเหมือนกับอารมณ์ว่า คือคุณกระชากเหนือก็กองหลังไป step หนึ่งแล้วคุณสามารถไปต่ออีกนิดนึงเพื่อ ให้ใกล้กรอบกว่านี้หรือให้มุมยิงมันเปิดกว่านี้แต่ว่าดาวินเลือกที่จะปั่นด้วยซ้ายจากตรงนั้นเลย ซึ่งพอหลังจากวินาทีต่อมาบอลเข้าไปซุกก้นตะข่ายเด้งชนเสาซุกก้นตะข่ายผมบอกกับตัวเองว่า เองเป็นนักบอลที่เก่งกว่าข้าตอนที่ข้าเป็นนักเตะ ข้าแล้วก็บอกว่านูนเยสเลือกได้ถูกแล้วนี่นะอาร์เนอร์บอกแบบนี้ฮะอาร์เนอร์บอกว่านูนเยสเนี่ยทำงานหนักครับ ทำงานหนักมากๆในเกมนี้ลงมาทั้งช่วยมีส่วนบิวอัพลงมาล้วงบอลลงมาพักบอลแล้วก็การเข้าไปในกรอบเขตโทษต่างๆการ pressing คือหนึ่งสิ่งอยากให้ทุกคนนึกถึงสิ่งเหล่านี้ว่าเขาทำงานหนักทั้งตอนมีบอลและไม่มีบอลนะแต่แน่นอนเหตุผลหลักที่ผมส่งเขาลงเล่นเพราะว่าเราอยากได้ประตูเราก็เลยอยากส่งกองหน้าแท้ๆลงในเกมนี้เพื่อให้ยิงประตูอ่ะคือเหมือนอาร์เนอร์จะพยายามสื่อว่า ถ้านับเป็นความ striker นูนเยสมีความเป็น striker แบบแท้ๆกว่าแต่ว่าโชต้าจะมีความเป็นลูกผสม 9.5 เป็นกึ่งเบอร์ 10 เบอร์ 9 อะไรแบบเนี้ยมันสไตล์คนละแบบ นะฮะ ทีนี้ เราพยายามที่จะเพิ่ม การยิงประตูให้เขา ปรับปรุงเรื่องนี้ให้กับเขาแล้วเขาทำได้ซึ่งผมก็ happy มากๆนะเขาบอกว่าผม happy มากๆที่ ทุกคนมีส่วนร่วมซึ่งกันและกันนะอย่างเช่นเขายกตัวอย่างอีกทีนึงว่า ลูกที่ดีอาร์ตยิงกันได้มาเนี่ย ก็มีโกนาเต้บิวคือกองหลังมาช่วยบิวช่วยสร้างให้กับกองหน้าในขณะที่กองหน้าอย่างนูนเยสนะครับ pressing ข้างบนทำงานหนักช่วย pressing มีส่วนทำให้เราเก็บ clean sheet ในนัดนี้ได้เช่นกันมีส่วนในการบิวอัพเกมขึ้นมาได้เช่นกัน ผมชอบ ที่ตั้งแต่เริ่มซีซั่นเป็นต้นมาผู้เล่นเนี่ยค่อยๆมีส่วนร่วมกับประตูกันมากขึ้น ทั้งซาร่าดีอาร์ตโชต้าแล้วก็มาถึงนัดนี้เป็นดีอาร์ตก็ยังยอดเยี่ยมอยู่แล้วก็มาได้นูนเยสมันยิงประตูเหลือเคียซ่าอีกคนหนึ่งนะแต่ว่าเหมือนกับค่อยๆทุกคนเริ่มมีส่วนร่วมกับประตูอะไรเงี้ยเขาชอบตรงนี้นะฮะ ส่วน อีกนิดนึงเขาบอกว่าสำหรับทีมแล้วการเล่นจะสม่ำเสมอได้เนี่ยรวมไปถึงตัวของอาร์เนอร์ด้วยเนี่ยมันก็ต้องประกอบไปกันทั้งทีมนะ1ต้องทำงานหนัก2ฟอร์มโดยรวมของทีมเป็นไงเมื่อทั้งทีมทำงานหนักและฟอร์มโดยรวมของทีมทำกันได้ดีมันก็จะนำพามาซึ่งฟอร์มรายบุคคลดีด้วย เราแค่ต้องสร้างจากสิ่งนี้ในทุกๆวันจากการซ้อมและในทุกๆเกมที่แข่งขัน มันต้องปลูกฝังรากฐานสิ่งนี้จากการซ้อมวันนี้ดาวินฟอร์มดีมากๆและเขาก็อาจจะได้โชว์มันอีกในคืนวันพุธ เรื่องการมี ตัวเลือกผู้รักษาประตูมือ2ที่ดีอย่างเคเรเฮอร์นะครับ นะ อาร์เนอร์ก็บอกว่าโอ้ดีมากการที่มีเคเรเฮอร์แบบดีอะช่วยเซฟมีตอนอาริซงอยู่อาริซงก็เซฟมีเคเรเฮอร์อยู่เคเรเฮอร์ก็ช่วยเซฟคือมันก็ต้องแบบเนี้ยคุณภาพแต่อาร์เนอร์พยายามย้ำว่ามันไม่ใช่แค่ตำแหน่งผู้รักษาประตู ตำแหน่งอื่นๆด้วยตอนนี้ปีกซ้ายเรามี2คนที่ดีปีกขวาเรามี2คนที่ดีกองหน้าเรามี2คนที่ดีเราในแต่ละตำแหน่งเรามักจะมีแบบผู้เล่นที่ดีทดแทนกันได้นั่นคือทีมลิเวอร์พูลนะฮะแต่วันนี้เราต้องให้เครดิตกับเคเรเฮอร์ที่เซฟสำคัญแล้วก็ช่วยทีมเก็บ clean sheet ส่วนย้ำอีกทีหนึ่งคนที่ยังไม่รู้ว่าอาริซงแบบเจ็บแค่เล็กน้อยเป็นเหมือนอาการกล้ามเนื้อตึงเนี่ยเมื่อวาน เกมเมื่อวานนี้ก็ดูเพื่อนๆอยู่ข้างสนามก็ไม่ได้มีอาการอะไรฮะก็แค่แบบคนกล้ามเนื้อตึงๆอ่ะให้เขาพักสักหน่อยนะเกมกับเวสต์แฮมก็น่าจะพักอีกสักเกมนึงแต่เกมกับวูฟแฮมตันในวันเสาร์หน้าที่เป็นเกมลีกเนี่ยก็น่าจะกลับมาลงเล่นได้นี่ขอบคุณคุณ อาซิม LFC นะครับที่เขานั่งตรงบล็อกตรงนี้ตลอดเลยแล้วเขาก็จะเหมือนมีตั๋วปีเนาะเขาก็จะถ่ายบรรยากาศอะไรมาให้ดูตลอดก็ขอบคุณคลิปนะคลิปนี้จากอาซิม LFC ไปติดตามได้ใน X นะครับ ส่วน เมื่อกี้พูดถึงอลิซงเบเกอร์แล้วใช่ไหม หลังจากจบแมตช์เขากลับบ้านมาผมไม่รู้เลยว่านวัตกรรมพวกนี้มันคืออะไร อะไรไม่รู้ที่คุมเท้าทั้งหมดเป็นเครื่องด้วย ช่วยทำให้กล้ามเนื้อมัน คือใส่ไว้เนี่ยผมเดานะไม่สั่นก็ต้องเป็นทำอะไรสักอย่างที่ทำให้กล้ามเนื้อดีอ่ะ ไม่รู้ว่าผมใครที่มีความรู้ทางการแพทย์บอกผมได้ไหมว่า ไอ้เครื่องนี้มันคือเครื่องอะไร มันน่าจะเป็นใหม่ไหมมันน่าจะเป็นแบบเทคโนโลยีในยุคใหม่ๆไหม ช่วยทำให้กล้ามเนื้อดีหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าใส่อันนี้นอนดูบอลดูอะไรสักอย่างหนึ่งครับอันนี้คือหลังจากกลับมาจากแมตช์แล้วนะฮะ ส่วนใครที่สนใจคอนโดนะครับของโคตรแอ็คเองนะฮะตอนนี้จะขายคอนโดแล้วครับเดี๋ยวจะได้เอาเงินมาโปะบ้านนะครับถ้าสนใจจริงๆนะนี่เลยครับให้ดูห้องนะฮะตอนนี้ renovate ใหม่แล้วนะครับ สาขาเดอะคิวนวมินทร์รามอินทรานะครับ นะคลิปนี้ก็เป็น เอเย่นที่เขาทำ นะก็คือ นี่ให้ดูห้องนะ ทำเลดีครับอยู่ เดอะนวมินทร์รามอินทราอยู่ใกล้กับ สถานีรถไฟฟ้าสีชมพูครับใกล้ๆเลยนะฮะไม่แบบประมาณ 500-600-700 เมตรก็ถึง สถานีรถไฟเลยแล้วก็สถานีรถไฟ BTS อะนะ สีชมพูสายสีชมพูแล้วก็ติดโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลสินแพทย์อยู่ไม่ห่างจากแฟชั่นเยอะ สัก3โล4โล3โล4โลก็ถึงแฟชั่นแล้วนะครับเรียกได้ว่าทำเลทองด้วยนะทำเลดีด้วยก็ฝากด้วยนะครับใครที่สนใจนะเดี๋ยวผมจะให้ช่องทางครับคุณยุที่เป็นเอเย่นในการ เจรจาขายรวมไปถึงใครที่สนใจจริงๆถ้าแบบ ติดต่อไม่ถูกจริงก็มาที่เพจผมก่อนได้เดี๋ยวผมให้ contact ต่ออีกทีนึงนะครับส่วนเสื้อเมื่อวานนี้มีคนถามว่าเสื้อขาวมายังไงนะ พิกัดหน่อยนะมันเป็นเสื้อเกรดแฟนบอลครับ เกรดเชียร์ครับ Supporter Third นะครับ LFC Supporter Third Jersey นะฮะ นี่ราคาประมาณ 1,090 บาท นะมันเป็นเกรดที่ ทำให้สำหรับคนเอเชียเป็นของแท้นะครับบางคนถามว่าลิขสิทธิ์ไหมลิขสิทธิ์แท้นะราคาอาจจะถูกกว่าตัวแบบตัว full ที่มัน 2,700 2,800 อ่ะมันเหลือ 1,090 อ่ะเพราะว่าเพื่อให้คนแถบเอเชียหรือโดยเฉพาะบ้านเราเนี่ย ได้จับจ่ายได้ง่ายขึ้นและเงินก็เข้าสู่สโมสรตรงๆด้วยนะฮะ ก็นี่ฮะ สนใจก็ลองมาดูรายละเอียดได้นะครับเนี่ยเข้าไปในนี่ก็ได้ครับช่องทางของพวก Shopee Lazada นะฮะที่เป็น Super Sport นะครับเนี่ย ขายทาง Super Sport ด้วยนะครับมีลิงก์อยู่ไปที่เพจผมได้ไปดูรายละเอียดได้นะครับครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับขอลาตัวเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ